วิธีถอดนวมหมวกกันน็อกครึ่งใบนะคะ NHK ค่ะ นวมจะมีทั้งหมดสามชิ้นนะคะ จะเป็นนวมแก้มและนวมหัวนะคะ นวมแก้มลูกค้าดึงด้านข้างออกได้เลยนะคะ จะเป็นเป๊กติดแบบค่ะ นวมแก้มค่ะ ดึงออกได้เลยนะคะ และนวมหัวค่ะ เป็นเป๊กติดนะคะ ด้านบน ตรงนี้นะคะ ค่ะ นวมจะมีทั้งหมดสามชิ้นค่ะ วิธีใส่ ใส่นวมหัวก่อนนะคะ ค่ะ ยกลงไปเลย ใส่นวมนะคะ นวมหัวก่อนค่ะ ใส่เป๊กนะคะ ก่อนด้านล่างมีสองเป๊กติดค่ะ แล้วด้านบนนะคะ ใส่ตามร่องได้เลยแบบนี้นะคะ จะเข้าล็อกแล้ว ส่วนนวมแก้มนะคะ แนะนำให้ลูกค้าใส่ด้านหลังก่อนนะ ด้านหลังก็คือตรงนี้นะคะ ค่ะ ยัดเข้าเลยค่ะ ยัดด้านหลังเข้า เขาจะมีล็อกของเขาอยู่นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ และใส่เป็ดติดเหมือนเดิมค่ะ สามปุ่มค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่เป็นวิธีใส่และถอดนวมนะคะ หมวกครึ่งใบจะถอดและใส่เหมือนกันเกือบทุกแบรนด์เลยนะคะ